นี่ทำทำ
คุณค่ะเฟ
ขอบคุณค่ะป้าเอ๋เร็วๆสิ
สวย
ขอบคุณค่ะป้าเอ
อ่ะเดี๋ยวยืนนิ่งมองกล้องมองกล้อง
คิดถึงคิดถึงป้าเอ๋ไหม
ที่ถึง
คิดถึงป้าเอ๋กับใคร
จะต่อ
อันนี้ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปนะ
คิด คิดคิดถึงเพราะอะไรลูก
ที่ถึงวันว่ารัก
ฮะ
รักพวกจัน
ไม่ใช่พระเอกกับลุงต๋องเป็นยังไงลูกจะรู้ทำไมคิดถึง
ไหนไหนมีเจ้าหญิงอะไรบ้างแก้วมีเจ้าหญิงอะไรบ้าง
เจ้าหญิงเบล
เบาๆลูกเดี๋ยวแตก
เจ้าหญิงเบ
เบาๆอย่าให้มันโดนกัน
ล
เจ้าหญิงอะไรอีก
เจ้าหญิงสโนไวท์
เออแล้วเจ้าหญิงอะไรอีก
เจ้าหญิง เจ้าหญิงเอเรียล
แอเรียลเหรอ
แอเรียล โฟเซน
เออชอบไหม
พรินเซส
ชอบไหม
นางเงือกนางเงือก
ชอบไหมแม่ถามว่าชอบไหม
ชอบอ่าคุณ
อ่ะขอบคุณป้าเอ๋ดังๆอีกทีนึง
ขอบคุณค่ะ
ไหว้ด้วย
ป้าเอ
ขอยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ด้วย
ขอบคุณค่ะป้าเอ
แม่บอกให้ยกมือไหว้ดีๆ
ขอบคุณค่ะป้าเอ
แน่มือมือเอออ่ะเข้าไป
ขอบคุณค่ะป้าเอ
แล้วจะกินข้าวดีๆไหม ถ้าอมข้าวป้าเอ๋เอาคืนหมดเลยนะ ป้าเอ๋บอกไว้ อืม สำหรับเด็กกินข้าวเก่งๆถึงจะได้ใช้
ได้ใช้นานเดียว
อืม
เอากระไกรตัดเลย